อันนี้คือที่ดิน นะครับ แปลง ลาดบัวหลวงนะครับพื้นที่ 98 ไร่นะครับ จะมีบ้านอยู่ตรงข้างหน้านะครับ ริมถนนใหญ่เลย นะครับ นับจากเสาไฟฟ้าไป 4 เสา 1 2 3 4 4 เสานะครับ ก็จะมีบ้านคนอยู่ตรงนู้นนะครับ 4 เสาไฟฟ้า นะครับ ตรงนี้มีเสาอันนี้เสาที่2แล้ว ต่อไปเสาที่3นะครับ พื้นที่ตรงนี้ลึกลงไปเป็นผืนผ้านะครับ เราก็มาเจอเสาที่3ตรงนี้ นะครับ ข้างในพื้นที่จะลึก เป็นนาอยู่นะครับ ตรงนี้นะครับ เป็นหนองนาอยู่ครับ ติดกับบ้าน จะมีทางเข้าข้างๆนี้ นี่นะครับ นี่เสาที่3แล้ว เสาที่4นะครับ นับจากเสาไฟฟ้าแรกมา4เสาไฟฟ้า จะมีทางเข้าอยู่ นี่ครับเข้า ข้างๆนี่เป็นทางเข้าไปที่ดินเรา นะครับ98ไร่นะครับ ตรงนี้เป็นทางร่วม นะครับตรงนี้ทางร่วม อ๋อเข้ามาตรงนี้นะครับ เป็นทางร่วมเข้ามา พื้นที่จะเป็นหนองน้ำ อ๋อเป็นหนองน้ำใหญ่เลย มีบ้านคนอยู่ 2-3 หลังนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นแปลงนาของเราทั้งหมด นะครับ แปลงนาใหญ่โอ้ผืนยาวนู่นเลยครับ สุดหูสุดลูกหูลูกตานู่นเลย นี่ครับ ตอนนี้น้ำท่วมก็จะแบบแปลงนาเป็นแปลงนาหน่อย ใหญ่มาก ตอนนี้เมื่อก่อนปัจจุบันน่าจะทำเป็น ปลูกข้าว แต่ตอนนี้มีการเก็บเกี่ยวไปหมดแล้ว โอเคประมาณนี้นะครับ สุดลูกหูลูกตาไปนู่นเลย